สวัสดีค่ะ พบกับพี่พีชี่นะคะ Englicious นั่นเองนะจ๊ะ เรามาเข้าสู่ช่วงสรรหามาเล่าอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ดีใจอ่ะที่ทุกคนแบบว่าชอบนะให้การต้อนรับนะคะ ก็ช่วยแชร์กันหน่อย ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วก็ อยากให้ทำเรื่องที่คนแบบว่าอยากทราบด้วย หรือว่า อยากรู้ว่าแนวไหนทุกคนชอบอะไรเงี้ยค่ะ จะได้แบบว่าทำออกมาให้ทุกคนได้ ฟังกันได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะพี่พีชีก็นั่งวาดรูปนะคะ ยุกยิกยุกยิกแล้วก็ได้ขึ้นมาว่าเอ๊ะทำเรื่องอะไรดีนะ เอาเรื่องนี้ละกันเรื่อง eponym ค่ะ eponym คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ มีคนมากมายเห็นป่ะแน่หลายคนนะคะเคยเรียนกับพี่พีชี่ไปตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้วนะคะ ก็กลับมายังมากลับมาดูพี่พีชี่ได้นะคะก็ happy นะคะได้เจอกันอีกครั้งนะคะ คำว่า onym นะคะ onym ตรงนี้แปลว่า name นั่นเองค่ะ แปลว่า name นะคะคำว่า epo ตรงนี้มันแปลว่า upon นะคะ upon หรือว่า ขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยงั้นชื่อเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นหรือชื่อนั้นขึ้นอยู่กับคนนั้นๆ ความหมายก็คือ eponym นะคะ ก็คือ คำศัพท์เนี่ยนะที่ได้มาจากชื่อคนค่ะ จดลงไปนะคะคำศัพท์ ที่ ได้มา จากชื่อคนจริงๆเนี่ยแหละ ชื่อคนจริงๆในประวัติศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้เป็น eponyms เยอะมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อโรคนะคะ เช่นอัลไซเมอร์อะไร Asperger หรือว่า Down syndrome ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ หลายชื่อมากนั่นก็จะเป็นคำเป็น eponyms นะคะ หรือว่าคำศัพท์ที่ได้มาจากชื่อคนนะคะ แต่อันนั้นเนี่ยก็น่าจะเดาได้ว่าได้มาจากชื่อคนนะคะ มันจะมีคำศัพท์อีกหลายคำศัพท์เลยที่หนูอาจจะเดาไม่ได้ก็ด้วยซ้ำว่ามาจากชื่อคนมาก่อนนะคะ น่าสนใจมากๆเลย เราจะไล่ให้ดูเป็นเรื่องๆไปนะคะ เรื่องแรกนี่คำนี้ อ่านที่ถูกก่อนนะคะ อ่านว่า silhouette นะคะ ออกสอบ9วิชาสามัญปี 63 หรือ 62 นี่แหละ เรื่องหมาป่า อ่านว่า silhouette ค่ะ silhouette นะคะ silhouette นั้นคืออะไรนะคะ silhouette นั่นคือภาพเงาค่ะ ภาพเงาของคนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นภาพเงาคน ภาพเงาอย่างอื่นก็น่าจะได้แหละ แต่ว่ามันเกิดจากคนนะคะ ภาพเงาคนนั่นเอง เกิดมาจากอะไรนะคะ พี่พีชี่ก็ search เป็น เนื้อหาไว้นิดนึงแล้วได้อ่านไปด้วยกันด้วยนะคะ นี่เลยนี่เลยนะภาพ silhouette เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วโลโก้ Englicious ก็เป็น silhouette ด้วยนะคะกำลังกิน English นะคะ because delicious นั่นเองนะคะ ก็ได้เป็น Englicious นะคะเขาบอกว่า the word silhouette is derived from ได้คำศัพท์จดตามไปด้วยนะจ๊ะคำว่า is derived from ค่ะ derived from แปลว่ามาจากค่ะ มาจากนะคะคำว่า silhouette นั้นมาจาก the name of เอเตียงละเอเตียงเดอ silhouette นะคะก็ชื่อคนจริงๆเลยเป็นคนชาวฝรั่งเศสนะคะ แต่เขาไม่ได้เป็นคนธรรมดานะจ๊ะ เป็นคนที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์เป็น finance minister ค่ะ finance minister ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอะไรอย่างนี้นะคะ รมต.การคลัง เรามาต่อการคลังของฝรั่งเศสเลย ของฝรั่งเศสโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเขาก็เลยแบบได้รูปอลังการนี้หรอในปี 1759 นะคะศตวรรษที่10 18 นะคะ was forced by France credit crisis นะคะซึ่งจริงๆแล้วในยุคนั้นเป็นยุคที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะมีวิกฤตทางการเงินนะคะวิกฤตทางการเงิน during the Seven Years War เพราะว่าทำสงคราม 7 ปีนะคะ to impose severe economic demands upon the French people, particularly with the wealthy นะคะก็เลยบอกให้ก็อันนี้คือเบาๆนะคะพี่ที่จะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเอามาจากวิกิพีเดียป่ะงั้นก็เราเป็นวิกิของเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะคือยุคนั้นน่ะเมื่อเศรษฐกิจฝืดเคืองเขาก็จะต้องแบบรณรงค์นะคะให้คนรวยนะคะ wealthy เนี่ยthe wealthy คือพวกคนรวยนะคะอันนี้นะเป็นคำนามแปลว่าพวกคนรวย พวกคนรวยเนี่ยที่ชอบแบบว่าเขียนภาพฝรั่งเศสก็จะเขียนภาพแบบสวยงามใหญ่โตติดไว้ตามบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็แบบว่าเฮ้ยเลิกเขียนภาพอลังการและ detail เยอะสักทีให้เขียนเป็นภาพอย่างนี้ก็พอภาพถมดำนะคะจะได้แบบประหยัดลงนะคะคนสมัยก่อนเขาก็เลยแบบว่าหมั่นไส้นะคะก็บอกว่าอุ้ยขี้เหนียวขี้เหนียวเหมือนไอซิลูเออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรประชดประชดเบาๆนะคะว่าขี้เหนียวเหมือนซิลูเอนะคะก็ได้เป็นคำว่าซิลูเอจริงๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะเห็นไหมคะคำแรกนะคะซิลูเอนะคะเป็น eponym ที่มาจากคนฝรั่งเศสค่ะ ไม่หมดเพียงแค่นั้นคำที่สองนะคะคำนี้นะคะคำนี้ย้ายมาจากฝรั่งเศสเป็นคนอังกฤษบ้างค่ะ ชื่อว่านายบอยคอตค่ะบอยคอตแปลว่าการแบบการบอยคอตอะการเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยถูกบอยคอตอะถูกการถูกขับไล่ไงการถูกคว่ำบาตรเนี่ยการถูกคว่ำบาตรนะคะการถูกขับไล่อะไรเงี้ยคือคนแบบไม่ติดต่อไม่สมาคมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เอาพี่เราทำบอยคอตเป็นใครเป็นคนแรกเลยเหรอที่โดนอย่างนี้เขาก็ในประวัติศาสตร์เขาว่าเป็นคนคนแรกเลยค่ะที่โดนบอยคอตนะคะคือนายบอยคอตนั่นเองนะคะเรื่องราวเนี่ยมาจากอะไรครับ The word boycott entered English language during the Irish Land War นะคะก็สมัยก่อนนะคะก็อังกฤษเนี่ยก็ครองไอร์แลนด์ด้วยนะคะก็มีการคือคิดง่ายๆ คือคนอังกฤษเนี่ยก็ไปจับจองที่ในไอร์แลนด์นะคะแล้วคนไอร์แลนด์นะที่อยู่นั่นอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าอะไรนี่มันที่ของฉันมาจับจองเป็นของแกได้ไงอะไรเงี้ยเขาก็ทะเลาะกันเรื่องดินแดนนะคะ and derived from Captain Charles Boycott นะคะก็คนในรูปเนี่ย Charles Boycott นะคะ the land agent คือคนคนนี้ถูกส่งไปเป็นแบบว่าคนดูแลที่ดินนะคะ of an absentee landlord นะคะก็คนดูแลที่ดินให้กับพวกแบบคุณนางอะไรอย่างเงี้ยในอังกฤษนะคะก็ไปดูแลที่ดินให้ ซึ่งเป็นที่ดินที่อยู่ในไอร์แลนด์นะคะซึ่งอยู่ที่ไหนเนี่ย Lammas House นะคะ near Ballinrobe in County Mayo Ireland นะคะ who was subject to social ostracism นะคะซึ่งเขาอ่ะโดนsocial ostracism ค่ะ โดนอะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือพอคิดดูว่าคนทางการส่งคนนี้มาเป็นทุกที่คนดูแลที่ ซึ่งที่เป็นของคนไอร์แลนด์มาก่อน คนไอริชมาก่อน ซึ่งคนไอริชก็แบบอีนี่มาแบบมาแย่งที่ฉันมาแบบอะไรอย่างนี้ ก็หมั่นไส้ตัดทางเดินน้ำทางเดินอาหาร คือรถส่งของส่งไปรษณีย์ส่งอะไรก็แบบดักปล้นสะดม ไม่ให้แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้อยู่ไม่ได้อะ get ว่าก็วิ่งหนีกลับมาที่อังกฤษนะคะ แล้วก็เลยลงหนังสือนะคะว่าเออโดนคนไอริชนะคะทำการบอยคอตบอยคอตวิ่งหนีกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะเพราะโดน social ostracism ค่ะคำว่า ostracism อันนี้บอกเพิ่มไปนะคะมันมาจากคำว่า ostracize ค่ะ ostracize เนี่ยมันแปลว่าเนระเทศค่ะคำนี้นะคะมาจากแบบว่ากรีกโบราณเลยอะจริงๆ ostracize เนี่ยมันแปลว่าเปลือกหอย เปลือกหอย หรือแปลว่าแปลได้สองอย่างเปลือกหอยหรือถ้วยโถโอชามาที่มันหักออกมา มันแตกหักอะนะคะโถที่แตกหัก โถที่แตกหัก คือหักออกมาแล้วก็เป็นชิ้นๆ คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยนะเขามีความเป็นประชาธิปไตยสูงมาก ซึ่งก็เกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยแบบว่าเกิดการโหวตขึ้นมาทุกกี่ปีทุกปีนะคะว่าคนในสังคมเนี่ยอยากจะไล่ใครออกจากสังคมอะไรเงี้ยค่ะนะคะเขาก็จะให้เขียนชื่อลงไปในโถที่แตกหักแล้ว แล้วก็ไปหย่อนหย่อนลงไปในแบบว่าโถใบใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็หยิบมาชื่อใครโดนโหวตมากที่สุดก็จะต้องออกจากเมืองไปนะคะนั่นก็ได้คำศัพท์คำว่า ostracize นั่นเองนะคะดังนั้นเขาโดน social ostracism เนี่ยคือการที่โดนเนรเทศทางสังคม หรือว่าโดนกีดกันทางสังคมก็ไม่มีใครชอบเขาเขาก็เลยวิ่งหนีจุกตูดกลับมาที่อังกฤษก็เป็นนายบอยคอตโดนบอยคอตนั่นเองค่ะ คนนี้นะคะ ลงหนังสือVanity Fair ด้วยนะคะของอังกฤษสมัยก่อนนู้นเลยเห็นไหมคะก็นะคนเรานะคะก็โดนตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะบอยคอตนะไม่ใช่เป็นโดนกันแค่ในปัจจุบันนี้ค่ะ คนต่อไปเป็นไง ดูหน้าคนนี้ดิคนต่อไปดูหน้าแบบเป็นคนมุ่งมั่นไหมมุ่งมั่นเนาะเป็นคนแบบว่าจริงจังเด็ดเดี่ยวนะคะ คนเด็ดเดี่ยวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า decisive นะคะ decisive นะคะเป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยว หน้าตาก็ดูเด็ดเดี่ยวแล้วว่าขนาดเป็นภาพวาดยังดูออกเลยว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคะ คนคนนี้นะคะ ชื่อว่ากระทาชายนายมาเวริกค่ะ กระทาชายนายมาเวริกพี่จะไม่บอกแล้วกันว่า Maverick แปลว่าอะไรนะคะ เรามาอ่านเรื่องของเขาก่อนนะคะ เรื่องราวของ Samuel Maverick เนี่ยนะคะ เรื่องราวบอกว่า his name is the source of the term Maverick ก็ชื่อเขาก็ได้แบบเป็นที่มาของคำว่า Maverick ค่ะ ซึ่งได้รับการบันทึกไว้ครั้งแรกในปี16 1867 นะคะ ซึ่งแปลว่า independently minded นะคะ เป็นคนที่มีใจเป็นอิสระไม่พึ่งพาใคร นี่ ดังนั้น Maverick นะคะ เป็น adjective หรือเป็นคำนามก็ได้ แปลว่าเป็นอิสระ ไม่พึ่งใคร ไม่พึ่งใคร โอ้โห แบบอินดี้มากๆ Maverick เนี่ย various account นะคะ เรื่องราวหลายเรื่องที่มามากเลย The term hailback Maverick came to consider independently minded by his fellow rancher because he refused to อันเนี้ยแหละ นี่คือที่มา เพราะว่าเขาเนี่ย refused to brand his cattle though it might have instead reflected a lack blah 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 whatever นะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นที่เท็กซัสค่ะ คือเท็กซัสเนี่ยเป็นเมืองนะคะ เป็นรัฐนะที่อยู่ตรงกลางของอเมริกาเลย ซึ่งก็จะทำปศุสัตว์นะคะ ปลูกนู่นปลูกนี่มากมายนะคะ ก็มีฟาร์มเยอะนะคะ ซึ่งลองคิดดูสมัยก่อน ฟาร์มเนี่ย คนก็ต้องมีวัว มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะถูกป่ะ แล้ววัวมันเยอะมาก มันอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็แบบว่าเกิดปัญหาหาวัวกันไม่เจอแย่งวัวกันประจำ ปกติมี 100 ตัว เอาแล้วทำไมกันเหลือ 98 อีก 2 ตัวไปอยู่อีกฝูงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ตีกันนะเขาทำยังไงดีวะ ที่ทำให้แบบว่าวัวไม่หายไปนะคะ รู้ว่าเป็นวัวของใครของใคร ก็เกิดความแบบ ก็ไม่ดีอะนะ แต่มันก็ต้องทำอะเนาะ แต่ว่าแบบมันก็ไม่ดีอะพี่ก็ไม่ชอบนะคะ ก็คือการ livestock branding เห็นไหม branding เนี่ย คือดูดิ แค่เห็นดูภาพก็แบบเครียดแล้วอะคือการเอาเหล็กร้อนๆเนี่ยเหมือนอันเนี้ยเห็นป่ะเอาเหล็กร้อนๆเนี่ยมาแบบทำเป็นตราแล้วก็จี้ไปที่วัวนะคะ ก็แบบอารมณ์แบบเป็นแผลเป็นเป็นรอยสักอะไรเงี้ยก็ดูดีโหต้องจี้เยอะแค่ไหนนะคะ ก็เป็นการ branded ว่าเป็นของใครของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่แบบไม่หลงกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็เศร้าแหละ แต่แบบว่าเขาก็ทำกันจริงๆก็ไม่อยากเนี่ยพี่ถึงเขียนอย่างเงี้ยพี่ก็แบบไม่อยากให้ทำนะคะ ประเด็นคืออะไรคือตอนนั้นน่ะในยุคศตวรรษที่เท่าไหร่เนี่ย นะคะ1 19นะคะยุคนั้นเลยนะคะ ก็ ในเท็กซัสเนี่ยเขาก็ในอำเภอเนี่ยก็บอกให้ทุกคน branded วัวนะคะก็แบรนด์วัวซะแบบตีตราเออภาษาไทยเรียกว่าตีตรานะคะเขาก็ตีตราวัวซะจะได้แบบว่าเออไม่มีปัญหากัน อีมาริกก็ไม่ยอมบอกไม่เอา ไม่เอาฉันก็เป็นคนดีใช่ป่ะรักสัตว์ใช่ป่ะแบบว่า anti animal cruelty อะไรเงี้ยเออแล้วทุกคนก็ทำหมดแล้วทุกคนก็เอาแล้วอีมาริกไม่ยอมทำเขาก็แบบว่าถึงขั้นนายอำเภอต้องไปคุยกับมาริกอะเฮ้ยทำเถอะแบบคนอื่นเขาทำกันหมดแล้วมาริกหันไปตอบว่าคนอื่นทำกันหมดแล้วใช่ป่ะ นายอำเภอบอกใช่ทำกันหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่แกเนี่ยมาริกที่ไม่ทำมาริกก็บอกว่าดีงั้นทุกคนทำหมดแล้ววัวตัวไหนที่ไม่ตีตราก็เป็นวัวของผมหมดแล้วกัน เก๋ เป็นคนเป็นแบบว่าอิสระไม่พึ่งใครเก๋ๆนะคะ แบบว่าบางทีก็จะบอกแปลว่าหัวดื้อได้ด้วยนะคะ แต่พี่ว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งรักสัตว์อะไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจหรือยังไงนะคะ แต่ว่าเขาก็แบบก็เก๋อะก็ได้คำศัพท์มานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กึ่งๆนะคะ เป็นคำศัพท์ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่หนูเอาไปใช้ในกรณีไหนนั่นเองค่ะนายมาริกนะคะ ก็เก๋ๆไปนะคะอ้าวไม่หมดแค่นั้น อันต่อไปอันสุดท้ายยัง เกือบใกล้สุดท้ายละเป็นเรื่องราวของไม่เชื่อใช่ปะมีคนชื่อแซนด์วิชจริงๆเว้ยแซนด์วิชคือแซนด์วิชเนอะคงไม่ต้องบอกอะไรมากนะมีคนชื่อแซนด์วิชจริงๆเว้ยคนคนนั้นนะคะกระทาชายนายแซนด์วิชนะคะจริงๆเนี่ย the sandwich as we know it was popularized in England ในศตวรรษที่18นะคะ1762นะ by John Montagu นะคะคือจริงๆ ชื่อเขาชื่อจอห์นมอนตากิวแต่เขามียศว่าเป็น the fourth Earl of ท่าน Earl แห่งแซนด์วิชซึ่งตอนนั้นยังไม่มีแซนด์วิชเกิดขึ้นนะ during a particular long binge นะคะในช่วงที่แบบเขาอยากกินกินนู่นกินนี่แบบว่า binge แปลว่าการแบบว่ากินกินนะคะกินไม่หยุดนะคะกินไม่หยุดนะคะ binge นะคะ he asked the house cook ก็ไปบอกให้แบบให้พ่อครัวที่บ้านนะคะ to bring him something he could eat without getting up from his seat คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า นายจอห์นหรือว่านายแซนด์วิชเนี่ย Earl ที่4แห่งแซนด์วิชเนี่ย he เป็นคนติดการพนันสุดๆ พอติดการพนันสุดๆเนี่ย he ก็อยากจะนั่งโต๊ะเล่นไพ่เล่นไพ่แจกจั่วแจกจั่วอยู่งั้น แล้วก็ไม่อยากลุกขึ้นไปกินข้าว เมียตามไปกินข้าวก็ไม่ยอมกิน ก็ไปบอกว่าหาอะไรมาก็ได้ให้มันกินเร็วๆ จะได้แบบว่ามือหนึ่งกินได้ด้วย มือหนึ่งเล่นไพ่ไปได้ด้วย get ไหมคะเขาก็เลยนี่ไง เห็นปะทำแซนด์วิชมาให้มือหนึ่งถือไพ่มือหนึ่งแบบว่ากินแซนด์วิชไปด้วย ซึ่งพอเพื่อนๆในโต๊ะเห็นผีพนันทั้งหลายก็บอกว่าเอาแบบอีแซนด์วิช เอาแบบแซนด์วิชเอาแบบแซนด์วิชก็เลยเรียกอันนี้ว่าแซนด์วิชนั่นเองค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ตายแล้วชีวิตคนเรามันขนาดนี้เลยจริงๆนะคะ ก็มีนะผีพนันนะคะ ประมาณนี้นั่นโอ้โอ้อันสุดท้าย อันนี้ชอบมาก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวมากๆเลย เพราะว่าตอนอยู่มหาลัยนะคะป.ตรีนะคะ ก็ทำเหมือนกับว่าเป็นอะไรอะเป็นรายงานเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีตุ๊กตา teddy bear เลยอะเซเด็กมีแบบว่าเซเด็กมีเป็นlife teddy bear แทนได้ไหมคะไซติกครับอยู่ไหนเราก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรียกมาก่อนนะคะ my life teddy bear นะคะแบบ teddy bear มีชีวิตของพี่นะคะ เดี๋ยวก็เดินมาค่ะ เรียกมาแล้วนะคะTeddy bear นะคะ คืออะไรอะไรยังไงนะคะเด็กหลายคนอาจจะไม่ทราบหรือหนูเองก็my teddy bear มาแล้วนะคะ life teddy bear ของพี่นะคะ เรียกก็เรียกสองสามรอบก็มานะคะเพราะร้อนนะคะมาเด็กมาเด็กมาโชว์ตัวหน่อย my life teddy bear เอ้ยโชว์ตัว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 เอ้ยเอ๊ะเหมือนไหมเป็น teddy bear หูแหลมนะคะเป็น teddy bear หูแหลม My life teddy bear นะคะตัวนิ่มมากเหมือน teddy bear จริงๆเลยนะคะ ไม่ต้องมี teddy bear มีไซติกก็พอแล้วนะคะโอเค เรื่องราวของ teddy bear เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นมา ไม่ได้แบบอยู่ๆก็เกิดมาเป็น teddy bear นะ teddy เนี่ยเป็นชื่อเล่นของประธานาธิบดีของสหรัฐคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน The name teddy bear come from former United States President Theodore Roosevelt ซึ่ง Theodore Roosevelt เนี่ยเขาเนี่ยนะมีชื่อเล่นว่า Teddy เรื่องราวเนี่ยพี่เล่าให้ฟัง คือมันจะมีงานแบบว่างานการกุศลที่แบบว่าไปล่าสัตว์ล่าหมีสมัยก่อนแถวๆมิสซิสซิปปีนะคะทางใต้นะคะ ก็เขาก็แบบให้คนแบบว่าเหมือนกับก็บริจาคเงินงุ่นงี้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปล่า แล้วก็ถ้าได้ใครยิงล่าสำเร็จคนแรกก็ได้รางวัลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าเขาแบบล่ากันเป็นวันๆน่ะ สมมติว่าล่ากัน3วัน3คืนแล้วอ่ะ ก็ยังจับสัตว์ไม่ได้สักตัว ซึ่งแบบประหลาดมาก ปกติก็จับสัตว์ได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาทำไงดีงานนี้มันจัดมายาวเกินเหตุประเทศไทยไปละเกินเหตุอเมริกาไปละก็เลยต้องแบบว่าทำอะไรสักอย่างเขาก็เลยผู้จัดงานเว้ยก็เลยไปเอาลูกหมีไปจับลูกหมีมาเนี่ยเห็นรูปปะเนี่ยเห็นปะเรามีทั้งเวอร์ชั่นแบบมี2เวอร์ชันเลยไม่รู้ทำไมมี2เวอร์ชัน จับลูกหมีมาเว้ยจับลูกหมีมาแล้วไงรู้ป่ะผูกไว้กับต้นไม้ผูกไว้ต้นไม้แล้วให้ประธานาธิบดีรูสเวลล์หรือชื่อเล่นว่าเท็ดดี้เนี่ยยิงซะจะได้แบบว่าจบจะได้ปิดงานไปเท็ดดี้แบบปฏิเสธค่ะที่จะยิงแล้วพูดว่าไม่มีใครเขาล่าสัตว์กันแบบนั้นหรอกเพราะมันเป็นอะไรที่นะพี่ขอตรงมานี้ปึ๊บ มันเป็นอะไรที่ อ่ะ unsportman like ค่ะแปลว่า ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย การทำอย่างนั้นเนี่ยแบบการล่าสัตว์เนี่ยนะมันก็คือสิ่งที่แบบ เข้าแลกด้วยกันทั้งคู่ถูกป่ะคือเราก็แบบต้องเสี่ยงด้วยสัตว์ก็ต้องมาแบบว่าต่อสู้เพื่อชีวิตมันด้วยนั้นมันเป็นกีฬาค่ะนั้น unsportsmanlike ก็คือไม่มีน้ำใจนักกีฬา ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย ดังนั้นเนี่ยเขาปฏิเสธที่จะยิงแล้วก็ปิด การล่าไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีใครตายนะคะก็ปิดไปเสร็จแล้วหนังสือพิมพ์ค่ะก็ลงภาพนี้แหละหนังสือพิมพ์นะคะที่ลงว่าแบบเฮ้ยประธานาธิบดีแบบจิตใจงามจิตใจหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยปฏิเสธที่จะยิงลูกหมีค่ะซึ่งถ้าสังเกตดูลูกหมีที่เขาวาดในนั้นน่ะมันน่ารักมากน่าคือพี่ก็ไม่รู้น่ารักมากหรือเปล่านะคะมันน่ารักพอที่จะทำให้ คนที่เป็นเหมือนกับว่า นักคิดหัวใสอะไรเงี้ยก็พยายามนี่คือตุ๊กตารุ่นแรกออกมาให้เหมือนกับอันนี้ค่ะเห็นป่ะคะแล้วเขาก็เขียนจดหมายไปขอประธานาธิบดีธีโอดอร์ รูสเวลต์เนี่ยว่าขอใช้ชื่อเล่นเขาอะ เท็ดดี้เนี่ยมาใช้เป็นชื่อของหมีว่า Teddy Bear ได้ไหมซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ให้นะคะแล้วก็นี่ไงส่งตุ๊กตามาให้ท่านประธานาธิบดีด้วยท่านประธานาธิบดีก็ถือตุ๊กตา Teddy Bear ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เป็นที่มาของคำว่า Teddy Bear นั่นเองค่ะน่ารักไหมน่ารักไม่เห็นไหมว่า มา ก็ดูเป็นแบบว่าก็ดูน่ารักดีนะแล้วก็นี่ของจริงก็ดูน่ารักดีใช้ได้เลยนะคะแล้วก็นี่ก็คือเป็น eponyms ค่ะหรือว่าคำที่มาจากชื่อคนนะคะใน episode หน้านะคะพี่จะพูดถึงคำที่มาจากชื่อ God บ้างค่ะเอ้ยไม่ใช่แบบเป็นคำธรรมดาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะถ้าชอบนะคะติดตามรับชมนะคะคลิกไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเป็นกำลังใจพี่พีชี่นะคะ หวังว่าคงจะ stay safe ตลอดช่วงนี้ค่ะ แล้วยังไงพี่พีชี่จะทำคลิปดีๆเอามาให้ทุกคนดูกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย